โทรศัพท์ไม่ค่อยร้อนถ้า iPhone เวลาแบบไลฟ์ยาวๆอ่ะอากาศร้อนนี่คือโทรศัพท์ร้อนอย่างเงี้ยแต่หนูก็ยัง ก็เลยไม่ขายก็เปิดพัดลมเอาเนี่ยแต่หนูอ่ะเวลาไลฟ์นานๆอ่ะหนูเปิดพัดลมอย่างเงี้ยใส่โทรศัพท์ไง ทุกคนเลยบอกว่าทำไม เสียงลมมันแรงอ่ะ หนูเปิดพัดลม ใส่มือถือ บางทีมันโดนลงไมค์ไง หนูใช้คุ้มมากตอนนี้ iPhone 6 หนูแม่ใช้อยู่อะ iPhone 6 หนูเมื่อ4 ปีที่แล้วหนูซื้ออะ เมื่อตอนไลฟ์ BIGO ใหม่ๆอะ3 ปี 4 ปีเนี่ยประมาณเนี้ย ตอนนี้แม่ใช้อยู่ ไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยเปลี่ยนแบตเลย ก็เสื่อมนะแต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเลย แล้วก็มา iPhone 7 ใช้มา3 ปี 2 ปี หนูขายให้อยู่ไป ใช้นานอะใช้นานมาก ถ้าแบบเปรียบเทียบกับราคาเราก็เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ยี่ห้ออื่น เปลี่ยนทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแหละ ลุงไปห้องอื่นคนเดียวเดี๋ยวน้องได้แฟมงอนแน่ๆลุง ไอ้หนู5 ดาวก่อน ไอ้หนู5 ดาวก่อนหนูค่อยลง แต่น่าจะไม่ถึงอะยูรู้แล้วเพราะหนูให้5 ดาวเดี๋ยวหนูลงไม่มีใครให้ละ ใช่ไหมพี่ปาล์ม แต่ตอนหนูซื้อ12 Pro Max อะหนูได้ส่วนลดตั้ง 9,700 เลยนะ เหลือ 9,700 อะไอ้ลดเหลือลดไป 9,700 บาทไม่ติดโปร ไม่พังไม่เปลี่ยนแต่ของหนูทุกคนรออะ สมมติว่าโทรศัพท์ป๊าเสียใช่ไหม ป๊าจะยังไม่ซื้อใหม่แล้วแบบเริ่มแบบแบตบวมจนหน้าจอแตกเนี่ยป๊าก็จะรอโทรศัพท์หนูอย่างเงี้ยหนูก็โทรศัพท์หนูให้ป๊าหนูซื้อใหม่อย่างเงี้ย โทรศัพท์หนูอะตอนเนี้ยอยู่กับทุกคนเลยตั้งแต่หนูใช้โฟน5 6 7
69 Dance Station.
อยู่ที่ในบ้านเนี่ยให้เขาอะให้คนในบ้านใช้อะเป็นรุ่นๆไปอะ ก็คือมีคนใช้ต่อตลอด ที่บ้านหนูไม่มีใครซื้อโทรศัพท์เลย น่าหักหน่อ แต่กะ พี่ตั้น โอ๊ยโอ๊ย อ่ะอ่ะอ่ะ พี่ตั้มโอ๊ย คิโมจิ อยากตัดผมหน้ามาอ่ะ นั่น ไม่อยากตัดผมหน้ามา